เคยไปดูด้วยนะตอนแข่งอะ
เฮ้ย โอ้โห
ที่สยามสเคป
อ๋อ
เฮ้ยอย่า
ตอบเลยพี่
ตอบเลยเหรอ สวัสดีครับพีทริปนะครับผมขอต้อนรับทุกคนครับเข้าสู่ห้องเรียนวาโลครับผมเราต้องบอกว่าผ่านกันมาหลาย อี พี แล้วครับผมเป็นรายการที่ให้ทั้งความรู้สาระและความ entertain ครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษมาเหมือนเดิมอีกสองคนครับเดี๋ยวเราไปพบกับพวกเขาทั้งคู่กันครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ครับน้องวีวีโมโฮกับฟาสเซฟิลอสครับผมมาเอาปโล <laughs> โอเค คือเคยเห็นผ่านตามาบ้างไหมรายการนี้
เคย
เคยเห็นครับ
อืม แล้วรู้ไหมว่าวันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องอะไร
รู้ค่ะ
เรื่อง
รู้ใช่ไหม
เรื่อง map หรือเปล่า
เออ เรื่องแบบจริงๆตอบไม่รู้ก็ไม่เป็นไรหรอกนะ <laughs> นั่นแหละเราจะมาคุยเรื่อง map กัน ซึ่งน้องฟ้าจะเป็นตัวแทนของ pro player อยู่แล้ว เพราะว่าเป็นนักแข่งอยู่
อืม
ส่วนน้องวีคือคนที่เล่น แต่ว่าเรามองว่าเราพูดว่าเป็น casual ถูกไหม
ค่ะ
อ่า เป็น casual player ซึ่งวันนี้ถ้าเราสงสัยอะไร ฟ้าจะมีคำตอบให้
อยากรู้มากอยากรู้มาก
อยากรู้มาก
เป็นแฟนคลับเป็นแฟนคลับ
เฮ้ยจริงเหรอ
เออเคยไปดูด้วยนะตอนแข่งอะ
เฮ้ย โอ้โห
ที่สยามสเคปเออหนูไปดูใช่
อุ้ย รู้หรือเปล่าว่าพี่เขาไปดู
ไม่รู้เลย
หนูไปหนูไปแบบเงียบมากอะ
คนเยอะมาก
ไปแบบ
แบบเงียบมาก
ไปแบบเงียบๆโอเคครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่อง map กันแบบมีทั้งเรื่องเบื้องต้นและเรื่องเจาะลึกครับ ก่อนอื่นเลย ขอถามทั้งคู่ก่อนเลย ถามน้องวีก่อนดีกว่า นี่
ค่ะ
มี map ที่ชอบไหม
มีหนูชอบไอซ์บ็อกซ์
ชอบ Icebox เพราะอะไรครับ
เพราะคนไม่ชอบ
อืมเวชี
ไม่เราเล่นแล้วมาชนะหนูก็เลยไม่ไม่ได้หาเหตุผลเยอะ
โอเค อืม แสดงว่าเล่นกับเพื่อนๆใช่ไหมห้าคนเลยป่ะ
ใช่เล่นหาคน
อ่า เป็น map ที่เล่นกับทีมเล่นกับเพื่อนแล้วชนะบ่อย
ใช่ค่ะ
ชอบฟาสล่ะครับ
ผมชอบ Abyss ครับ
ชอบ Abyss เพราะอะไร
เพราะแบบแข่งมาก็ชนะบ่อยแล้วก็เล่นใน rank ก็ชนะบ่อยเหมือนกัน
โอ้โห
เห็นไหมส่วนใหญ่เขาชอบเพราะว่ามันชนะ
เออ เออ จริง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 โอเคครับ อ่ะ แบบแบบที่ชอบนี่มี Icebox นี่มี Abyss นะครับ ขอถามกลับไปที่ฟาสบ้างว่าการรู้จัก map ให้เยอะไว้และเข้าใจ map นี่มันสำคัญขนาดไหนในการเล่น VALORANT
มันก็สำคัญในการแบบแบบเราจะได้เปรียบคู่ต่อสู้มากขึ้นแบบรู้ว่ามุมนี้มันสามารถแบบดักเขายิงฟรีได้อะไรอย่างนี้มากกว่า
อืม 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 อ่ะ ขอเสริมอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันว่า ถ้าเรารู้ map เยอะ เวลาเราไปเล่น rank หรือเล่นเกมที่บ้านเนี่ย บางทีเราเลือกไม่ได้ว่าเราจะเล่น map อะไรเนอะ ถ้าเรารู้เยอะมันจะได้เปรียบ เพราะถ้าเกิดเราไปใน map ที่เราไม่รู้อะไรเลยเนี่ย โอกาสแพ้สูง
ใช่
นั่นแหละครับ แต่ว่าก่อนอื่นเลย ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องคุยกันเรื่อง map เนี่ย ปกติเนี่ยเราจะมีพิธีกันครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเข้าบทเรียน เราจะมีช่วงที่เรียกว่าตรวจการบ้าน
อ่า
อ่าตรวจการบ้านคือการให้ท่านผู้ชมจากทางบ้านครับ ส่งคลิปเข้ามาครับ เราแฮชแท็กครับ ห้องเรียนวาโล แล้วเราจะเลือกผู้โชคดีนะ มาเปิดให้คุณทั้งสองคนดูแล้วทายว่าคนคนนั้นอยู่ rank อะไร
จริงเหรอเราจะได้ดูตอนนี้เลยเหรอ
ใช่ เดี๋ยวได้ดูตรงนี้เลย ให้ทายว่าอยู่ rank อะไรครับ น้องวีน้องฟาสพร้อมหรือยังครับ
พร้อมมากไม่เคยพร้อมขนาดนี้เลย
พร้อมแล้วครับ
สุดยอด ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ตรวจการบ้าน
ตัวกัน
เรียบร้อยแล้วครับผมอัญเชิญคอมพิวเตอร์ VALORANT มาแล้วเราจะมาตรวจการบ้านกันสามคลิปสามคนพร้อมไหม
อันนี้ต้องแข่งไหม
ไม่ต้องแข่งไม่ได้อะไรเลย
ช่วยกัน
อ๋อช่วยกันเนาะ
<laughs> ได้ใจทีมงาน
โอเค
โอเคมาเรามาดูคลิปแรกกันเลยดีกว่า
เออหนูเชื่อฟ้า
Spike planted.
อุ้ย
เอ้ยแชทเลยนี่ headshot คมๆด้วย Sheriff นะครับ
Last player standing.
หนึ่งเจอสามวัดว่าได้ไหม
ผมว่าได้นะ
อุ้ย
อุ้ย
วางเป้าเป็นไงฟ้าอย่างงี้
เป็นอยู่พี่ใช่
เป็นอยู่ใช่ไหม
One enemy remaining.
เฮ้ย
พัดอุ้ย
เฮ้ย จี จี เอส ป่ะเนี่ย
ไม่ใช่
เล่นเกโก้อะไร
<laughs>
แรงอะไร
ผมว่า Accident
Ascendant โอเคเดาว่า Ascendant เท่าไหร่
Accident สามแล้วกัน
สักสามนะ
ใช่
หนูว่า Diamond
Diamond เท่าไหร่
Diamond สาม
Diamond สามนะครับผมหุ้ยเฮ้ยในนี้มีคนตอบถูก
เฮ้ย
จริง คำตอบที่ถูกต้องนะครับผมคือ Diamond สามครับผม
เอ้าเฮ้ยเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
เฮ้ยฟ้ายอมไม่ได้นะเนี่ย Diamond สามครับผมน้องคนนี้ส่งมาแต่ว่าต้องบอกว่าเหมือนว่าบางทีเราเห็น
สุดยอด
replay อะไฮไลท์อาจจะไม่ใช่ทั้งวันของเขาเนอะอ่ะ go next ไปครับคนที่สองของเรานะครับผมมาดูว่า rank อะไรครับเปิดมาปุ๊บ
อุ้ยมันแบบนี้มันยังมีอีกเหรอ
เจอ
เฮ้ย movement อย่างนี้เป็นไงครับ
หนูว่า
ขอดูก่อนพี่
อ่า
อ่า
ยังไม่ถึงครึ่งคลิปยังมีเวลามีเวลา
ใช่ใช่
ที่ไหนอะ ซีทีกับเมนเมนมีนะ
อุ้ย
เอ้ยคนนี้เค้นนะ <laughs> จังหวะแบบมีจังหวะแบบมีจังหวะแบบลุ้นเยอะอยู่เหมือนกันนะ
อุ้ย
อุ้ย
อ๋อไวจัด
ใช่
มาไวมาก
เอาไวมาก
เมาส์ไวมากนะ
Last player standing.
นั่นไงสอง
อุ้ยอะไรวะ
One enemy remaining.
เอาเรื่องแล้วเป็น ace นะโชว์ play ที่เป็น ace มา
หนูหนูขอทายก่อนดีกว่า
อ่าเอาเลย
อืมหนูเดานะเขาไม่โกรธหนูใช่ปะ
อืม ไม่โกรธครับ
หนูว่าแพท
ผมก็ว่าแพท
แพ้ทั้งคู่
อุ๊ย <laughs> ผิดแน่นอนตรงเนี้ย
เป็นคำตอบที่ผิดนะครับ
พี่ทั้งคู่
คำตอบที่ถูกต้องคือ
เท่าไหร่อะ
Ascendant หนึ่ง
โอ้
ข้อแรกมีน้องวีถูกข้อแรกนะ
ผมยังไม่ถูกเลยว่ะ
ฟ้าจะไม่ถูกเลยนะฟ้านะเดี๋ยวฟ้าต้องสอนด้วยนะ
นี่ไงสุดท้ายสุดท้าย
สุดท้ายฟ้าต้องถูกแน่นอนครับมาเรามาสู่คนที่สามคลิปที่สามกันครับมาดูกันว่าอยู่แรงอะไรครับ วิเคราะห์ได้นะระหว่างดูพูดได้เลย
หนูว่า
ดู
หนูว่า หนูว่าไม่ใช่อันเนี้ย
แปลกๆนะ
โอ้
หนู
คุณ
เฮ้ยแต่ว่า มันมีนะแบบแรงสูงๆแบบเนี้ยมันมีโอ้โห หนูว่า silver
Silver โอเค
ผมก็ว่าไอ้ยผมว่า อ่ะบอน
บอลโอเค คำตอบที่ถูกก็คือ Silver ครับผม
เย้
เอ๊ะ
ศูนย์เต็มสาม
เป็นไงตรวจการบ้านไปแล้วยากไหม
ยากมากครับพี่
ก็ไม่ขนาด
น่าโอเคพูดได้นี่
น่ามันพูดได้ไงมันได้คะแนนนะ
คนได้
สองคะแนนนะฟาสไม่ได้แต่ไม่เป็นไรเราเอา
ผมศูนย์
skill เราไปโชว์ในเกม <laughs> โอเคก็จบไปแล้วกับตรวจการบ้านครับผมตอนนี้เราจะเข้าคลาสเรียนจริงกันแล้วซึ่งเราจะเรียนมีทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติครับแต่ก่อนอื่นเลยเราจะไปเข้าสู่ภาคทฤษฎีที่ชื่อว่า VALORANT หนึ่งศูนย์หนึ่ง ก่อนพร้อมที่จะเข้าสู่ช่วง VALORANT หนึ่งศูนย์หนึ่งหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
อ่าถ้าพร้อมแล้วครับผมไปกันเลย
ไปกันเล ย
เนื้อหาแรกของการเรียน VALORANT หนึ่งศูนย์หนึ่ง ครับผมวันนี้ภาคทฤษฎีคุยกันเรื่อง map เนอะ ก่อนอื่นเลยอยากถามฟาสก่อนเลยวันนี้ฟาสจะเป็นคนที่สอนเราเป็นหลักครับผม map แต่ละ map เนี่ยมันแตกต่างกันเยอะไหมในเกมนี้
ก็เยอะนะครับแบบบาง map ก็เป็น map บุกง่ายบ้างบางทีก็เป็น map กันง่ายบ้างอะไรอย่างนี้ครับ
อืมงั้นให้ยกตัวอย่าง map ที่ตัวเองชอบมาเลยดีกว่าอย่าง Abyss ครับ Abyss เนี่ยอยากรู้ว่าเป็น map ที่เอื้อไปทางบุกหรือทางกันมากกว่ากันครับ
น่าจะบุกครับบุกง่ายบุกง่ายมากเลยอันนี้
อ่ะเพราะอะไรเอ่ย
เพราะว่าด้วยความที่ map มันแบบ map มันใหญ่ใช่ไหมครับแบบ
อืม
การที่ฝ่ายตั้งรับเขาจะแบบโยกไปอีก bomb หนึ่งอย่างเงี้ยมันก็จะช้ากว่าคนที่บุกอยู่แล้วเพราะคนที่เขาบุกเขาอาจจะมาแบบห้าคนเลยอย่างนี้
อืม อ
ก็กับแบบห้าต่อสองใน
ืม
bomb อาจจะมีแค่สองคนก็ห้าต่อสองแล้วก็แบบถ้าเทียบกับฝั่งการเขาต้องโยกมากว่าเขาจะมาถึง bomb ก็ใช้ระยะเวลาที่นาน
อืมก็ Abyss ครับสำหรับมุมมองของฟาสคือเอื้อกับการบุกมากกว่าเนอะ
ใช่
งั้นเรากลับมาถาม map ที่ตอนนี้ยังไม่ได้อยู่ในการแข่งขันนะอย่าง Icebox ดีกว่าเพราะเป็น map โปรดน้องวี Icebox นี่บุกหรือกันครับฝั่งไหนได้เปรียบกว่ากัน
ผมก็รู้สึกว่าบุกอยู่ดีนะครับไอบ็อกใช่
เหมือนกัน เหตุผลเดียวกันเลยป่ะ
ก็ไอบ็อกมันอาจจะเล็กกว่าอาบิสหน่อยแต่ผมรู้สึกว่าแบบด้วยความที่แบบระยะทางการโยกมันก็ไกลเหมือนเหมือนกันครับแล้วก็แบบตรงกลางอย่างนี้มันก็แบบไปได้ทุกที่เลยอย่างเงี้ยตอนฝั่งกันเขามาเขาก็ต้องแบบระวังตรงกลางบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะ
อืม
map มันก็ตรงกลางมันค่อนข้างที่จะได้ปะทะกันบ่อยด้วยถ้าแบบไม่มีของดูอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ถ้าเกิดฟาสเล่นฝั่งกันอ่ะฟาสได้รับผิดชอบตำแหน่งไหนและตรงนั้นต้องดูอะไรบ้าง
ก็ของผมจะเป็นแบบแถว bomb B ครับแบบ
อืม
อาจจะไปเล่นบน site อย่างนี้อาจจะตัดเขาก่อนแบบจังหวะที่เขาจะปาดมาหน้า B main อย่างนี้ครับก็อาจจะได้มีมุมยิงก่อน
อืม สิ่งสำคัญของการเล่นตรงนั้นคือเราต้องห้ามให้เขาเข้า site หรือเปล่า
ก็ส่วนหนึ่งครับเพราะว่าถ้าเขาเซตของเข้า site เยอะเนี่ยแบบเราจะอยู่ใน bomb ไม่ได้เลยครับ
โอเคงั้นถามกลับมานิดนึงฝั่งบุกบ้างฝั่งบุกเนี่ยสมมติเราจะตีคนใน map Abyss อะตรงไหนคือจุดที่เราควรจะเล่นหรือว่า site ไหนตีง่ายกว่ากันดีกว่า
ส่วนตัวผมรู้สึกว่า bomb ก็ site B เหมือนกันครับที่ตีง่ายมากกว่าเพราะว่าแบบด้วยมันมีทางเข้าสองทางไงฮะแล้วก็ถ้าเทียบกับ
อืม อืม
bomb A คือมันมีแค่ทางทางเดียวครับที่มันจะต้องเดินเข้าแต่
อืม
bomb B มันยังมีข้างๆที่ต้องกระโดดดีๆถึงจะไม่ตก
ต้องกระโดดดี
ใช่
ต้องกระโดดดีๆนะครับจำมันนะครับอบิสต้องกระโดดดีๆแล้วเขาก็ได้อยู่ site ที่ยากด้วยเพราะเขาเก่งไง <laughs> ตอนนี้แหละครับผมจบภาคทฤษฎีไปเข้าสู่ภาคปฏิบัติแล้ว ซึ่งเราจะใช้คอมเล่นกันเลยลองกันเลย
ๆอุ้ย
ใช่น้องวี
จริงเหรอ
จะมีบททดสอบให้น้องวีจากฟาส
โอเคได้เล
<laughs> นั่นแหละครับพร้อมหรือยังสำหรับบททดสอบในภาคปฏิบัติครับ
ย พร้อมอ่ะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วครับผมไปกันเลย มาครับผมมาสู่ภาคปฏิบัติกันบ้างเรื่อง map นี่ตอนนี้เรา set station กันพร้อมแล้วนะน้องวีพร้อมเรียนรู้จะเล่น Abyss แบบ sephiroth เลยยัง
โหเดี๋ยวหนูเข้ามิดเลยอะ
โอ้ย
ไม่ต้องละฟาสไม่ต้องแข่งละ
มาแทนผม
โอเคมาแทนฟาสเลยนะโอเคมาเราอยู่ที่
เดี๋ยวหนูแทนฟาสเอง
map Abyss เป็น map โปรดของฟาสเลยครับเริ่มเลยอย่างแรกเลยฝั่งกันครับผมตรงไหนดี
เอ่อมุมที่จะยืนนะครับแบบดักส่วนใหญ่จะเป็นมุมนี้ครับหนึ่งมุมแล้วเป็นตรง
มุมนี้นี่คือ site A นะ A ก่อน
ใช่ครับ bomb A เป็นมุมนี้แล้วก็อาจจะมีมุมนี้ครับไว้ยิงฟรีได้เอาไว้แอบ
bomb A อืมอันนี้คือ off angle นิดหน่อยใช่ไหม
แล้วก็ ใช่ครับมันเพราะว่าเราเราอาจจะเห็นเขาก่อนถ้าเขาไม่ได้เช็คดีๆจริงๆ
อืม
อืม
แล้วก็มีตรงตรงนี้ครับตรงนี้เลย ปึ๊บปึ๊บข้างบนนี้ก็เล่นได้เหมือนกันถ้าให้เพื่อนยิงของให้อะไรอย่างนี้เผื่อมีโดรนมา ข้างล่างนี้ก็เอ่ออาจจะเล่นได้เหมือนกันเพราะว่ามันฝั่งนู้นเขาจะเช็คอาจจะเห็นข้างบนก่อนข้างล่างถ้าเรานั่งอาจจะ
อืม
อืม
ได้ยิงก่อนเขา
อ่านั่งได้ตรงนี้ก็ถ้าจะปีนกล่องก็เสี่ยงๆนิดนึงระมัดระวัง
ใช่ครับ ใช่
เออมันก็น่าตกเหมือนกัน
แล้วก็มีข้างบนตรงนี้ครับเป็นเหมือนเวลาฝั่งนู้นเขาทาบเป้ามาเขาอาจจะไม่ได้ระวังด้านบนครับอาจจะมองด้านล่างแต่เราก็อยู่ด้านบนนี้เราอาจจะแบบเซอร์ไพรส์เขาได้ครับ
อืม อ๋ออันนี้ต้องเล่นกับ smoke ป่ะหรือว่ายืนยืนแบบนี้เลย
อ๋อก็ยืนได้ในจังหวะแรกครับแล้วก็อาจจะโดดลงมาปุ๊บแล้วกดควันก็ได้ครับ
อ
อื
ได้เหมือนกัน
ืมโอเค
ม
อาจจะได้แค่จังหวะหนึ่ง
อ่ะ site A จำได้ไหม
จำได้
โอเคต่อมาก็ไป site B ต่อเลยเราจะให้จำทีเดียวยาวๆไป
ปึ๊บ
site B ครับผม
ไปครับ
จุดการ site B
จุดกลาง site B นะครับจุดแรกก็อาจจะเป็นมุม heaven ฝั่งซ้ายตรงนี้ครับ
อืม
ว้าว
แบบชิดตรงนี้เลยเพราะปกติคนจะฟันกันตรงนี้กับไม่ก็สองจุดนี้ใช่ไหมครับ
อืม อ่าฝั่งบุกเขาจะควันปิดตรงนั้นไว้
ใช่เราก็เลยเลือกที่จะยืนตรงนี้เอานอกควัน
ครับ
อาจจะยิงตัวที่กระโดดมาหรือตัวที่วิ่งมาจากตรงนี้ครับเราไม่ได้ระวังมุมนี้อาจจะเป็นมุมเซอร์ไพรส์ได้เหมือนกัน
โอ้เยี่ยม
แล้วก็มีมุมขวามือตรงนี้ครับ ก็นั่งแอบของได้ถ้าฝั่งนู้นเขาไม่ได้มี recon หรือโดรนอะไรมุมนี้ก็เซอร์ไพรส์ได้เหมือนกันเพราะว่าอาจจะเห็นตัวที่เดินมาอย่างนี้เพราะว่ามุมที่เขาเดินมาเขาอาจจะมองไม่ได้เห็นเราก่อนครับเขาไม่ได้ใช่อันนี้เห็นไหมมันจะมอง
อ๋อมองไม่เห็นเหรอ
อ๋อมุม
ไม่เห็นเลยใช่
อ๋อ
ที่อยู่สูงได้เปรียบ
ใช่คนเขาต้องอาจจะต้องเช็คใกล้ก่อนแล้วแล้วอาจจะจังหวะที่เขาเช็คใกล้เราอาจจะได้ยิงเขาฟรีอย่างนี้ได้เหมือนกันนะครับแล้ว
ว้าว
อืม
ก็มีมุม ตรงนี้ก็เล่นได้เหมือนกันครับ
น่ากลัวมากไม่น่าเล่นเลยดูดิ
ก็เพราะฝั่งนู้นถ้าเขาเดินมาเขาอาจจะเช็คอาจจะเช็คแค่ประมาณตรงนี้
อ่า
ไม่อาจจะไม่ได้เช็คตรงนี้สุดเพราะอาจจะไม่คิดว่ามีคนมานั่งอยู่ตรงนี้
อ๋อ
<laughs> เสี่ยงเนอะ
โอเค
ใช่ก็อาจจะเป็นมุมเซอร์ไพรส์ได้เหมือนกัน
โอเคน่าสนใจอ่ะอันนี้คือเกมเกมรับฝั่ง
ใช่ครับ เกมกันใช่ครับ
A และ B ครับผมต่อมาบุกบ้างดีกว่าเริ่มจาก B ก่อนเลยเราอยู่ที่ B ถ้าเราจะบุก B เนี่ยสิ่งที่เราต้องระวัง
ก็มีข้างบนนี้ครับ เพราะว่าเขาอาจจะยืนอยู่ตรงนี้ได้เหมือนกัน มุมซ้ายตรงนี้ปึ๊บ
อืม
ถ้าเราไม่มีของไม่มีโดรนนำมา
อืม
เออเราก็ต้องพยายามระวังมุมนี้เป็นมุมแรกเลยก็ได้ ตอนเดินเข้า
อืม อืม
คนเล่นกันเยอะมากเลยในแรงกันนี่
โอเคแล้วก็จุดนั้นจุดที่เราสอนไปเล็ก
แล้วก็มีใช่จุดที่ผมบอกหมดเลยครับ มีตรงนี้หนึ่งตรงนี้ อันนี้ถ้าไม่มีควันก็ให้ระวังข้างบนกล่องด้วย มันมีมุมหัวที่สามารถยืนอยู่ตรงนี้ได้เหมือนกันใช
อ๋อโอเคมันเห็นแค่ไม่เต็มตัว
อ๋อ่
ใช่ครับปึ๊บแล้วก็มีขวาบนที่บอกไปใช่ครับ
ขวาบน
ตรงนี้เลย ที่คนเล่นกันบ่อยๆแบบเออพายแต่หลังบอมก็ถ้าเรามีของตรงนี้มันก็ยืนไม่ได้อยู่แล้ว
เช็คได้
อืม
ใช่
เออ
บอม A นะครับ ก็เหมือนเดิม อาจจะมีโค้งแรกถ้าเรา peek A main มาเราอาจจะต้องระวังตรงนี้นิดนึงเพราะ
อันนี้บุกก่อนนะเอาบุกก่อนเอาบอม
อ่า
ใช่เพราะว่าฝั่งกันอาจจะยืนวางเป้าอย่างนี้ได้
เอบุกก่อนแล้วกัน อืม
ใช่เราก็พอเรา peek มาก็พยายามวางเป้าทาบเป้ามาเลยปึ๊บอย่างนี้
ว้าว
อืม
อาจจะได้ยิงก่อนเลย ก็อาจจะระวังถ้าเจอพวก Jett Reyna snipe ก็อาจจะก็อาจจะมาซูมตรงนี้ได้ เราอาจจะต้องระวังนิดนึง
ครับ
นะครับแล้วก็ตอนเดินเข้า site ก็เหมือนเดิมครับระวังมุมนี้ได้เหมือนกันด้านล่างที่ผมบอกไปตะกี้ก็อาจจะแบบเล่นจังหวะหนึ่งก่อน แล้วก็อาจจะหายไป ปึ๊บเดินเข้ามาปุ๊บเช็คขวา พอขวาขวาไม่มีปุ๊บดูซ้ายควันจะมี heaven อยู่แล้ว smoke heaven อยู่แล้วใช่ก็ตรงนี้ต้องเช็คส่วนนิดนึง
โอเค
แล้วก็มีแค่นี้ครับส่วน bomb A
โอเค เหมือนกันใกล้เคียงกัน
ถือว่า อินนี่นี่สำคัญมากเลยนะแบบนี้
จริงการจ่ายของเคลียร์บางจุดที่มันเคลียร์ได้อยู่แล้วสำคัญเนอะอ่ะมาแล้วครับผมเมื่อกี้เราสอนกันไปแล้วเรามาทบทวนว่านักเรียนของเราเนี่ยจำได้ไหมจุดที่ฟ้าสอนไป มุมนี้ไม่น่าใช่ สูงไปหน่อย
นี่เป็นมุมที่ดีอ่ะ
ไม่น่ามีใครมาอยู่
เนี่ยยืนตรงนี้อ่ายืนไม่ได้
ถ้าขึ้นไปได้ถึงจะดี
โอเคมาหนูจำได้
อ่ะเอา A ก่อนเลย
นี่ตรงนี้นี
เออเล่น่ได้
ใช่ไหม
ใช่
อ่านี้ส่วนนี้ยิงฟรีนี่อาร์ต
อ่า
อ่ามุมยิงฟรีถ้าเกิดเขาเข้ามาเขาเช็คซ้ายเราไม่เห็นมุมนี้มันเป็นมุม
บอกนี่
ใช่ใช่ครับ
อับเนอะ
โอเค
ครับ
แล้วก็มี
ผ่านหนึ่งข้อ
มุมนี้ นี่นั่งต้องนั่งไหมอ่ะ
ก็ถ้าลงล่างล่างนั่งดีกว่าพี่
นั่งดีกว่านี่มุมนี้นะคะแล้วก็ อ่ะขึ้นไงวะ
เฮ้ยบินขึ้นมาเลยเหรอ
ไอ้มุมเนี้ยหนูไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่
กลัวตก
ใช่มันต้องกระโดดขึ้นมา
ใช่
เออมีมุมนี้
กระโดดมุดขึ้นกล่องมาใช่ครับเล่นได้ถูกต้อง
ปกติถ้าหนูเล่นหนูอยู่อยู่แค่ตรงนี้
ไอ้ตรงนี้ก็เล่นได้ตรงนี้ก็เป็นมุมจุดยอดฮิตเลย
ใช่ใช่
เออแล้วก็มีนี้อุ้ยอันนี้หนูจะจำไปใช้เลย ตรงนี้ใช่ไหมนี่หัวมุม
ใช่บนขวาครับขอบ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์จังหวะแรก
แล้ว มันเข้ามาปุ๊บยิงปุ๊บอุ้ยลงมาเปิด smoke โหแล้วก็ออกไปเห็นเท้ายิงปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
โอเค
หนูหนูกลายเป็นนักแข่งแล้ว
ถือว่าผ่านอันนี้ครบไหม A
ครบครับ
อ่ะครบไป B เลย
เอาไปเลยนี่ด้านนี้ ใช่ไหมแถวนี้ป่าวะ
ใช่พี่
อืม
เฮ้ยยิงตรงคนที่มาตรงนี้ตรงคนที่มาตรงนี้
อ่าโอ้ยโอ้ยนี่ไล่ไล่ไล่เลยอะ
เฮ้ยผมจำได้เลยจำได้
เก็บทุก detail
detail อ่ะเออมีอีกอ่ะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ไหมกดนั่งอะพี่
ตรงนั้นเออ
ใช่เพราะว่าเขาจะได้ไม่เห็นเราใช่ทำตัวเล็กไว้
เพราะเขาจะไม่เห็นเราเขาเข้ามาเพราะมันเป็นมุมสูงก็จะได้เปรียบนะ
ใช่ high ground นะครับได้เปรียบ
ตรงไหนวะอ่ะตรงนี้ที่หนูไม่อยากเล่น มีแต่มุมที่นี่
ขอบขอบเลย
นี่ตรงนี้ขอบ
ขอบขอบเลย
ใช่เกือบสุดเลย ปึ๊บ
เออ
ใช่ระหว่าง
ต้องนั่งไหม
ใช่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 ถูกต้องถูกต้อง
ใช่ใช่ใช่
พอเข้ามาเขาก็จะมองไป angle นี่
ใช่ครับ
เอ๊เขาจะไม่มองเราเราก็ยิงเขาก็ตาย
อืม สวย ไปต่อ
โอ้ยบอกไม่เป็นน่ะ
ไม่เป็นไรเพราะว่าน่าจะครอบคลุมเหมือนกันเพราะว่าการตั้งรับถ้าเรารับเป็นเราก็จะรู้
อ่ะ
ใช่รู้ว่ายืนตรงไหนยืนได้
ว่า บุกมาเราต้องระวังตรงไหนเนาะ
โอเค
ใช่ครับ
มาถึงปุ๊บ นี่เลยตรงนี้หนึ่ง ตรงนั้นเราก็ต้องระวังแหละแต่
ตรงนี้เราจะมองเห็นหลังคนกันเนาะ
ถ้าเราต้องพยายามเราต้องขึ้น slope ไปก่อนถึงจะเห็นตอนซ้ายบนใช่
เห็นตรงนู้น
อืม
ถ้าเขานั่งอยู่
อ่ะ เราเช็คนี้ก่อนแล้วเราให้เพื่อนสแกน
อืม
เออให้เพื่อนสแกนไปแล้ว
ก็ได้
มีเหตุผล
เราก็จะเดิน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 ตรงๆแล้วเราก็จะระวังจุดนู้นใช่ไหมแล้วก็จุด
ใช่
ขวา
นี้แล้วก็ตรงนี้ด้วยเนี่ย
อ่ายืนได้ถ้าเกิดไม่ใช่ควัน
นี่เพราะเขาจะอยู่อย่างนี้
ใช่
โอเคเว้ยยอดเยี่ยมเออ้ขาดอะไรไหมหรือครบแล้ว
เออ เย
ครบแล้วบอมบี
อ่าครบแล้วเอ้ยเมื่อกี้ A ก็ A อ่าเหลือ A บุก
เอไม่ได้บุกเลย
เหลือ A บุกเหลือ A บุก
โอเค บุกเอ
บุก A
เราเงียบมา
<laughs>
ให้เพื่อน smoke เลยจบไม่ต้องดูเพื่อน smoke เลยมันมีจุดนี้ที่เราต้องระวังใช่ไหมแล้ว
ถูกต้อง
ใช่
ก็มีตรงนี้ด้วย
เป๊ะมาก
ใช่ข้างบน
เอ่อ ข้างบนอ่าข้างบนด้วยแล้วก็ให้เพื่อนล็อกฝั่งนี้
อ่า อ่าแล้วเคลียร์ขวา
อืม
แล้วเราก็ดูขวาก่อน
ใช่
ใช่
ปุ๊บเราจะเห็นตรงนี้ก่อนเราเช็คตรงนี้ก่อน
ใช่แล้วแล้วควันเรามีควัน
อาจจะมีควัน
อ๋อเรามีอ๋อ smoke
เฮเวนใช่มี
ใช่ใช่เราต้องควัน
แล้วแล้วเข้า
smoke เราดู
อยู่กัน
มาเราก็
แค่ด้านล่าง
เช็ค
อ่าเผื่อมีคน
ใช่
หมดยังอะ
เนียน
ก็ครอบคลุมแล้วนะเพราะเพราะหลังบอมเราไม่ได้วิ่งไปสุดถ้าเราวิ่งไปสุดเราก็มีไม่กี่จุดที่ยืนได้อยู่ดีเนี่ย
ครอบคลุมแล้ว
อืม
ถูกต้องครับอ่าถือว่ายอดเยี่ยมนะครับผ่านสอบผ่าน
วิ่งไปก็เจอแล้ว
อันนี้ได้เกรดอะไร
นะครับ ให้เกรดอะไร
เอ่อ S S เลยครับ
S
โอ้ยโห
เขามีถึง A
มากกว่า A ด้วย
S
ได้ S ไปเลยโอเคอ่ะจบกันไปแล้วนะครับกับภาคปฏิบัติของเราครับผมแต่เรายังเหลืออีกช่วงหนึ่งสนุกสนานกันต่ออีกเล็กน้อยแล้วกันนะพร้อมไหมที่จะไปสู่ช่วงต่อไป
พร้อมแล้วครับ
พร้อมค่ะ
อ่าถ้าพร้อมแล้วไปกันเล
เริ่ม
ย ต้องบอกว่าเรียนจบครบหลักสูตรกันไปแล้วครับผมแต่ตอนนี้เรามีกิจกรรมมาให้ผ่อนคลายบ้าง
ผ่อนคลายไหม
ใช่
นี่เครียดกว่าเดิมหรือเปล่าเนี่ย
ไม่น่าผ่อนคลายนะ
<laughs> โอเคอันนี้เป็นกิจกรรมที่ชื่อว่ามุมปริศนา
ครับผม
คือเป็นเกมเปิดแผ่นป้ายนี่เองครับสลับกันเปิดสองคนนี้แหละแล้วก็เราจะให้ทายว่ามุมนี้มาจากแมปอะไร
ต้องแข่งกันไหม
แข่งกันก็ได้แต่ชนะชนะให้นกแล้วกัน
โอเค
ให้น้องไปเรียน
โอเค
เมนสกายพอดี
ชนะให้นกแล้วกันเมนสกายพอดีเหมาะเลยโอเคงั้นเราไปเริ่มที่ภาพแรกกันเลยครับใครจะเปิดก่อน
โอเค หนูเปิดก่อน
อ่าน้องวีเปิดก่อนจิ้มมาเดี๋ยวพี่กดลบให้
หนูชอบเลขแปด
ชอบเลขแปดมา หนึ่งสองฮึบ แมปอะไรจะทายเลยไหม
เฮ้ยอย่าอย่าเฮ้ยหนูว่าหนูว่าหนูรู้
หนูว่าหนูรู้
อะไรวะ
หนูว่าหนูรู้
หนูว่าหนูรู้ถ้าทายถูกฟ้าไม่ได้เล่นเลยนะ
เลยเหรอ
อ่า
เออเนี่ยมันคือทางเลี้ยวที่ไหนวะ
อ๋อทางเลี้ยวแล้วละมาแล้วสายวิเคราะห์
อ๋อไม่เอาให้ฟันไปก่อน
อ้าว
อ่าผมขอเบอร์ห้า
เบอร์ห้าอ่ะน้องวีผ่านนะ ฮึบ
เฮ้ย
อ้าวเฮ้ยแล้ว
ใช่ป่าวะ
ผมขอตอบเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
นักแข่งของคุณเคยอยู่กับ map มาเป็นพันชั่วโมง
ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์พี่
ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นก็คือ map
Abyss ครับ
Abyss เป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับผม Abyss
มันคือมินไหมอ่ะ
อ่านี่ไม่รู้ว่าตรงไหนเหมือนกันนะ
มันคือตัวไหนอ่ะ
นึกไม่ออกเหมือนกัน
ผมผมก็ไม่รู้
ตรงไหนครับ
อ๋อโอเคครับน่าจะตรง ตรง
มิดนี่
ตรงไหนวะเนี่ย
มิด
ทำไมทำไมผมจำอะไรตรงนี้ไม่ได้เลย
นี่คือมิดปะ
อ๋อคือตรงกลางข้างบนข้างบนใช่
อ๋อข้างบนเหรอ เราเห็นได้ไงอ่ะมันซ่อนอยู่บนเพดานนะ
แล้วตรง
ผม ไม่รู้ว่าผมเคยมองขึ้นไปผ่านๆ
อ๋อ
หนูอยากรู้มันคือตรงไหน
น่าจะมิดแต่ว่าเป็นข้างบนเป็นมุมที่แบบต้องต้องเล่นเป็น
ใช่
observer ถึงจะเห็นอะไรอย่างเงี้ย
หนูจะตอบแล้วอันแรกอะ มันคือตรงนั้นแน่ๆ
ปัญหาคือรู้ได้ไง
เออมันอยู่ข้างบนโอ้ยากอะ
โอเค มา next ครับไปสู่คำถามต่อไปกันเลยดีกว่านี่ Abyss ครับคำตอบครับให้น้องวีเริ่มก่อนเพราะว่าฟ้าได้คะแนนไปแล้ว
โอเค หนูจะเอาเลขที่หนูไม่ชอบแล้วกัน
อ้าวชอบแปดแต่ไม่ชอบเลขสี่เดี๋ยวพี่ทำไม
เออหนูกดผิด
จิมนี่นะ
เฮ้ยหนูตอบเลย
เอาตอบเลยเหรอโอ้โหอันนี้
ใช่ป่าวะ
เอาลองดู
มันก็ไม่เสียหายอะเนาะ
อะไรอ่ะ
มันก็ไม่เสียหาย
sunset
Sunset เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับผม Sunset จริงๆ Sunset อ่ะบรรยากาศมันจะไม่เหมือนแบบอื่นอยู่แล้วเนอะมาคำถามที่สามเลยดีกว่าอันนี้
อ่ะวัดก่อน
ให้ฟาสก่อนบ้าง
ผมเบอร์หกแล้วกันครับ
เบอร์หกนะชอบขอบขอบไปครับหนึ่งสองเบอร์หก
อุ้ยตอบเลยครับพี่
ตอบเลยเหรออุ้ยอันนี้ง่ายนะเนี่ย
ใช่ ใช่ ไอ
ตอบว่า
ไอบ็อกครับ
Icebox ครับผมเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับผม
มันแย่แล้ว
อย่าแล้ว
หนูเอาแย่แล้ว
นี่เป็นมุมนี้มาต่อมาคำถามที่สี่แล้วใกล้หมดแล้วสี่ให้น้องวีเปิดก่อนบ้าง
สองค่ะ
เบอร์สองแป๊บ
โอ้ไม่น่าเปิดเบอร์สองเลย
ที่ไหนวะเนี่ย
โอ้ ผ่านได้คะแนนแน่เลยอ่ะ
ยากเลยอย่างนี้
ถ่ายถ่ายเล่นๆได้ใช่ไหม
ถ่ายเล่นๆได้ดาว
ไม่ใช่อะไรนะบาย
บายเป็นคำตอบที่ ผิดครับ
อุ้ย
ผิดอยู่ตาฟาดบ้าง
ผมขอเบอร์ห้าครับพี่
เบอร์ห้า เด่นๆไปเลย
เฮ้ยหนูรู้
เออนะที่ไหนขายปลาวะพี่
ปลา
หนูรู้
ปลาเหรอ
ที่ที่ขายปลา
เพร์ลหรือเปล่าครับ
เพร์ลเหรอ เอาจริงนะ
อ่ะจริง
เพร์ลเป็นคำตอบที่ ผิดครับ
อุ้ย
เอาแล้ว
ถึงเวลาของหนูแล้วสินะ
แบบมันหายไปเรื่อยๆแล้วนะมันจะง่าย
เจ็ดอ่ะเจ็ด
อ่ะเจ็ดมันจะง่ายขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ
เวลาในการ แอดเซน
Ascent
ครับ
Ascent เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับผม
เห็นไหมหนูจำกระเบื้องได้ หนูจำกระเบื้องได้
แล้วผมไปจำปลาทำไมวะ
อ๋อนี่ช่องนั้นเองช่องตรงจุดเกิดฝั่งบุกที่แบบ
อ่าใช่ตรงบี
มามาอาโอเค้
โอ่
แผนที่สุดท้ายของเกมนี้
ผมเปิดสี่เลยสี่
สี่อ่ะไอเขาเลือกเลขเลขที่น้องวีไม่ชอบด้วยนะ
What? <laughs>
ดูดูไม่ออก
ผมก็ดูไม่ออก
<laughs> จะบอกดูเหมือนดูไม่ออก
หนูว่าหนูรู้
เฮ้ย โอกาสที่จะชนะอีกแล้วนะ
อ๋อ
เฮ้ยอย่า
ตอบเลยพี่
ตอบเลยเหรอ
บาย
บาย บายเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับผม เอสลับกันบ้างสลับกันบ้างให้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 น้องบ้างให้น้องบ้าง
โอเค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 
โอเค ก็ถือว่าชนะกันไปคนละเกมนะครับ นี่คือแผนที่บายนี่เองครับ อ่ะจบกันไปแล้วกิจกรรมในวันนี้ทั้งหมดครับผมก็หวังว่าทุกคนทางบ้านจะได้ความรู้จากพวกเราสามคนไม่มากก็น้อย <laughs> หวังว่าจะสนุกกันก็ต้องขอบคุณน้องวีวีโมโฮน้องฟ้า seph1roth มากๆนะครับผมที่มาจอยกันครับอย่าลืมนะครับผมฝากติดตามรายการห้องเรียนวาโลครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ
ดูได้ผ่านทางทั้ง YouTube และ Facebook สามารถถ้าเกิดคุณเล่น ถ้าเกิดคุณเล่น client ไทย คุณกดลิงก์จากในตัวเกมได้เลยนะ จะไปขึ้นในนั้นเลย
อืม
นี่ครับผมอ่ะโอเค ก่อนที่เราจะปิดคลาสเรียนจากกันไป อยากให้ทั้งสองคนฝากช่องทางการติดตามหน่อยครับ เริ่มจากน้องวีได้เลยครับ
อ่าก็ตอนนี้ stream นะคะอยู่ทางซุปนะคะ ชื่อช่องว่า vmoho นั่นเอง แล้วก็ Instagram TikTok W E W R Y A แล้วก็เนี่ยตั้งชื่อหลายแพลตฟอร์มคนละชื่อ เยอะไปหมดเอ่อ Facebook ก็ vmoho เหมือนกันค่ะ ก็น่าจะประมาณเท่านี้นะคะ ฝากด้วยฝากตัวด้วยครับ
ครับ โอเค อ่ะฟ้าเลยครับ
ของผมก็มีไป stream ใน Twitch บ้างนะครับ ชื่อก็คือ S E P H หนึ่ง R O T H underscore ครับ ส่วน ไอ จี ก็เอ่อ S A T underscore L X R ครับ
เอ
อืม
โอเคครับ วันนี้ประมาณนี้สนุกไหม
สนุกค่ะ
สนุก
โอเค แต่ว่าเราถึงเวลาเลิกเรียนแล้ว เพื่อให้ทุกคนได้กลับบ้านไปพักผ่อน
เนี่ยกลับบ้านอยากกลับบ้านโหเรื่องเรียนนี่ชอบเลย
<laughs> โอเค อ่ะฝากติดตามรายการห้องเรียนวาโลด้วยนะครับผม แล้วมาลุ้นกันว่าแขกรับเชิญใน อี พี ต่อไปของเราจะเป็นใครครับผม ตอนนี้พวกเราหมดเวลาลงแล้วครับผม นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ บ๊ายบาย
บบ๊ายบา ย
ไอ้ไอ้นี่มันเด็กหลังห้องครับ
หลังห้องแล้วกันครับ
แน่นอนเลย
ผมผมใช่ผมฟ้องผมฟ้องเลยทำตัวไม่ดีครับทำตัวไม่ดีเออได้ไหมเออ
เฮ้ย เออไอ้ตรงเนี้ยได้นะว่าเข้าไปดูในเกมก็คือแบบ
<laughs>